ฟอกกี้นะครับของ iSkin Up นะครับ วันนี้เป็นวันที่นะครับวันนี้นะฮะเป็นวันที่ 22 นะครับเดือนสิงหาคม นะครับ2564นะฮะ อันนี้จะมารีวิวตัวหัวฟอกกี้ให้ดูนะครับเป็นหัวรูปทรงปืน นะฮะ ซึ่ง มีสเปคก็คือ 28/410 นะครับ ความยาวของหลอดเนี่ย นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะความยาวของหลอด จะอยู่ที่ประมาณ25เซน นะครับเนี่ยฮะ ประมาณ25เซน ความยาวหลอดนะฮะ วัดให้ดูนะฮะ ครับนี่25เซน อาจจะเกินด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันคดแต่ว่าตลับเมตรเราได้25นะครับ ให้ดูนะครับว่า เทียบกับขวดน้ำนะครับ เกือบถึงด้านล่างเลยนะฮะ ยาวเลยนะครับเกือบถึงด้านล่างเลย ก็ให้ดูนะครับว่า มันมีอัตราการพ่นยังไงเดี๋ยวลองดูกับขวดนี้นะครับขวดนี้จะเป็นปาก28นะครับ28นะครับเป็น PCO 1810นะครับ อันนี้ลองดูนะฮะ จริงๆมันใช้ได้ตั้งแต่1810กับ1881นะฮะ ใช้ได้หมดเลยดูนะครับว่าใส่เข้าไปแล้ว อันนี้ผม ออฟอยู่ผมปิดอยู่นะฮะดูนะฮะว่ามันจะรั่วไหม ไม่รั่วนะครับ ไม่รั่วนะฮะครับ ดูลักษณะการพ่นนะครับตอนนี้ปิดอยู่มันจะไม่พ่น ทีนี้ถ้าเปิดก็หมุนนะครับดูนะครับ นะฮะไปนะฮะ เดี๋ยวลองดูกับขวดตัวอื่นนะครับ ท่อยาวนะฮะ ว่ากันว่าพ่น1ครั้งนะครับก็จะได้ประมาณ 0.5 เกือบประมาณ 0.5 มิลลิลิตรนะฮะ ml ลองดูกับตัวนี้นะฮะ อันนี้นะครับจะเป็นปากขวดอีกแบบหนึ่งที่จะต่างกัน นะครับ ดูปากขวดนะครับต่างกัน แล้วดูนะครับว่ามันจะใส่ได้ไหม ผมจะให้ดูปากขวดตัวนี้จะเป็น2อันนี้คือ1881กับ1810นะครับลองดูนะครับมันจะใส่กันได้ไหม ซึ่งปากขวดต่างกันดูนะครับลองหมุนเข้าไปดู ใส่ได้ครับสบายรั่วไหมครับลองดูนะฮะ เดี๋ยวผมปิดก่อน นะฮะ ไม่รั่วนะฮะ บีบตึงมือแล้วนะฮะ ไม่รั่วนะฮะอันนี้ฉีดไม่ได้นะทีนี้ผมจะเปิด ระบบ อันนี้เป็นระบบสเปรย์นะครับทีนี้เปิดเป็นระบบ แบบ ฝอย เห็นไหมหัวปั๊มเราได้2ระบบนะครับ เป็นระบบเป็นเส้นก็ได้สเปรย์ หรือจะเป็นระบบอันนี้ก็ปิดแล้วก็เปิดมาเป็นอีกระบบหนึ่งก็คือสเปรย์ดูนะครับตรงนี้มันจะมีชื่อบอกอยู่สเปรย์ หรือปิด หรือจะเป็น stream ก็ได้นะครับ ถ้า stream จะเป็นเส้นนะครับ แต่ถ้าเป็นสเปรย์ก็จะเป็นการพ่นละอองฝอย นะครับนี่นะฮะ เพราะฉะนั้นหัวเราใส่ได้ทั้ง คือ P-Form ก็จะมีขวดจะมีอยู่2ปากนะครับ ขนาด28เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเป็น เกลียวคนละแบบกัน แต่ ฟอกกี้เราสามารถใส่ได้ทั้ง2เกลียวนี่คือคุณสมบัติพิเศษของเรา ที่เหนือกว่าเจ้าอื่นนะครับ เดี๋ยวลองดูไซส์ตัวอื่นนะครับ ใส่ได้ทุกตัวนะครับรับประกันเลย ใส่ได้ทุกตัวนะครับ ใส่ได้ทุกตัวครับ นะครับ หัวเล็กใส่ได้หมดครับ อันนี้ก็เป็นขวดทรง350นะฮะ ก็ยังใส่ได้ เห็นไหมฮะใส่ได้ ไม่มีปัญหาใดๆใส่ได้หมด นะครับ อันนี้ใส่ไม่ได้โทษทีลองเฉยๆแต่ใส่ไม่ได้แต่พวกนี้ใส่ได้หมดนะครับที่เป็นคอ28ใส่กันได้หมด นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมครับ เรียบร้อย